ถ้าพูดถึงเลขสิบห้า เราอาจนึกถึงอะไรได้หลายอย่าง สิบห้าเป็นจำนวนธรรมชาติ ที่อยู่ถัดจากเลขสิบสี่ และอยู่ก่อนหน้าเลขสิบหก สิบห้า ยังเป็นเลขอะตอมของฟอสฟอรัส เมื่ออายุครบสิบห้าปี เด็กชาย ต้องเปลี่ยนคำนำหน้าไปใช้นาย และเด็กหญิง เปลี่ยนคำนำหน้าไปใช้นางสาว สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นหนังไทยที่กำกับโดยจิระมลิกุล เป็นหนังที่ผมชอบ และตัวเลขสิบห้าปี คือความทรงจำและความรู้สึกดีๆ ในความสัมพันธ์ระหว่างผมและเธอ ผู้หญิง ที่ผมรัก ผมเจอเชอรี่ครั้งแรก ตอนเรียนมัธยมปลาย ปิ๊งเลยในทันที คิดในใจว่า รุ่นพี่คนนี้น่ารักจัง เธอกับผมคนละขั้วกันเลย เธอมาโรงเรียนตั้งแต่เช้า เป็นกลุ่มเด็กเรียน ส่วนผมก็ไปเช้าเหมือนกัน แต่ไปไม่ถึงโรงเรียน วันหนึ่งผมนั่งเล่นอยู่แถวสนามบาสกับเพื่อนๆ เหมือนโชคเข้าข้าง ตอนนั้นคิดในใจว่า นี่อาจจะเป็นบุพเพสันนิวาส
ขอคืน
ก็เป็นได้
ขอกระดาษคืน
แลกกับเบอร์โทรได้ไหมครับ
สงสัยจะเป็นบุพเพอาละวาสมากกว่า หลังจากวันนั้นไม่รู้ทำไม มีแต่หน้าเธอ วนเวียนอยู่ในสมอง อยู่ในหัวของผม หลับตาลืมตา ผมก็เห็นแต่หน้าเธอ ผมโทรหาเธอบ่อยขึ้น แต่เธอไม่มีทีท่าจะชอบผมเลย ตอนนั้นเริ่มท้อ ฟังเพลงอกหักทีไร แม่งอินทุกเพลง ใครแม่งแต่งวะ เศร้าชิบหาย วันนั้นเป็นวันปีใหม่ ผมอยู่เหงาๆคนเดียว หยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ที่ไม่ได้โทรมาเลยเป็นปี คิดว่าถ้าเธอไม่รับ ผมจะไม่โทรไปอีก
ฮัลโหลฮัลโหล เชอรี่เหรอ ใช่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 
จำที่ผมบอกได้ไหมครับว่า
ใช่ใช่เป็นยังไงบ้าง
มันอาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้
อืม ใช่ใช่
วันนี้เธอรับโทรศัพท์ผม ผมดีใจมาก ระหว่างนั้น เราก็ต้องห่างกันอีก เพราะเรียนคนละที่ เธอเข้ามหาลัยก่อนผม พออยู่คนเดียว มันก็เริ่มเป็นแบบนี้อีกแล้ว ไออาการท้อถอดใจเนี่ย เธอส่งข้อความมาหาผม เธอบอกผมว่า เธอคิดถึงผมมาก หลังจากนั้นเราสองคนก็คบกันเรื่อยมา เป็นธรรมดา ที่ต้องผ่านทั้งเรื่องสุข และเรื่องทุกข์ แต่เราก็อยู่เคียงข้างกัน และผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ สำหรับความรักของผมและเธอ คงไม่ต่างจากคู่อื่นหรอกครับ ที่ต้องมีทะเลาะกัน มีเรื่องให้เข้าใจผิดกัน ไม่เข้าใจกัน เธอเป็นคนขี้งอนมาก ชอบทำนิ่ง และให้เราคิดว่าเราผิดเรื่องอะไร แต่สุดท้าย ไม่ว่าเธอหรือผมจะเป็นคนผิด ผมก็เป็นคนง้อก่อนเสมอฮัลโหล เจอรี่เหรอ เอาก๋วยเตี๋ยวไหม ใช่ ร้านเดิมจ้ะ เออผมเอาเส้นเล็กต้มยำครับลูก
เอาเส้นเล็กต้มยำค่ะใส่หมูสับหมูชิ้นลูกชิ้นกระเพาะแล้วก็หัวใจค่ะ
เออผมเอาเส้นเล็กต้มยำครับ ลูกชิ้นหมูชิ้นหมูสับ เออใส่กระเพาะ แล้วก็ใส่หัวใจด้วยครับ ผมจำได้ไม่ลืม ว่าเธอชอบกินอะไร และร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆร้านนี้ มันมีความหมายกับเราสองคนมากแค่ไหนหากเปรียบความรักเหมือนการเดินทาง การเดินทางของความรักระหว่างผมและเธอใน สิบห้า ปีที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน แต่การดูแลอีกครึ่งชีวิตของกันและกัน หลังจากนี้ต่างหากที่สำคัญ ไม่ว่าจะยังไง ผมจะทำให้ดีที่สุด เพื่อเธอ เพื่อเรา
มีอะไรให้ช่วยครับผม อ๋อพอดีมาหาคุณเจอรี่ที่แถวสตูดิโอครับ อ๋อคุณบอยคุณเชอรี่ป่ะครับ ชั้นสอง เชิญเลยครับ
อ้าว เออโทษนะครับ ไม่ทราบว่าถุงก๋วยเตี๋ยวที่ผมวางไว้ตรงนี้หายไปไหนฮะ
เอ่ออะไรนะครับ
ถุงก๋วยเตี๋ยวอะครับ ผมวางไว้ตรงนี้ครับผม
ถุงก๋วยเตี๋ยวถุงก๋วยเตี๋ยวอะครับผมผมไม่รู้เลยพี่
เอายังไงเออช่วย
หายตอนไหนอะครับ
เนี่ยเมื่อกี้เองครับ ผมวางตรงนี้ครับ
เหรอครับ ไม่มีนะครับวางวางไว้ตอนไหนอะครับผม
เมื่อกี้เองฮะ เมื่อกี้เองเลยครับเนี่ย ผมวางไว้ตรงเนี้ย มันหายไปไหนครับเนี่ย
อ๋อ เหรอครับเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยหาให้ดีกว่าครับ
ครับครับรบกวนหน่อยแล้วกันครับ
ครับได้ครับ พี่ตีครับพี่ตี
ฮะ
ช่วยผมหาถุงก๋วยเตี๋ยวลูกค้าหน่อยพี่
เหมือนนะ
ถุงก๋วยเตี๋ยวพี่
เดี๋ยวไม่ไม่เห็นหรอก เออช่วยช่วยช่วยหาให้เจอหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
เนี่ยแค่ถุงก๋วยเตี๋ยวมันต้องเดือดร้อนเนี่ย แค่ถุงก๋วยเตี๋ยวถุงเดียว ถ้าผมยังทำหาย แล้วผมจะไปดูแลชีวิตผู้หญิงอีกคนได้ไงครับ ที่ผมพูดไป ผมหมายความแบบนั้นจริงๆ ไม่ได้ทำแมนหรือทำเท่อะไร คงเป็นเพราะ ผมบอกกับเธอเสมอว่า เธอเป็นอีกครึ่งชีวิตข้างซ้ายของผม ทำไมต้องเป็นข้างซ้ายล่ะครับ ก็เพราะข้างซ้ายเป็นข้างที่มีหัวใจยังไงล่ะ ก็อย่างที่บอกไว้นั่นแหละ กับอีกแค่ก๋วยเตี๋ยวถุงเดียว ผมยังรักษาไม่ได้ แล้วภาษาอะไรกับผู้หญิงทั้งคน
มีอะไรหรือเปล่าบอย
หิวแย่แล้วสิ
อืมยังไม่ได้กินเลยตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย บอยมามาถ่ายรูปให้ลี่หน่อย ไหนเอารูปมาดูซิสวยเปล่า
เปลี่ยนในวงนี้แทนได้ไหม น้องลี่จำได้ไหม ที่เขาเคยบอกว่าน้องลี่เป็นครึ่งชีวิตข้างซ้ายของเรา
จำได้จ้ะ
แต่งงานกับเขานะ
บอยมักจะบอกกับลี่เสมอ ว่าลี่คือครึ่งชีวิตข้างซ้ายของบอย ลี่ก็อยากจะบอกบอยว่า บอยก็เป็นครึ่งชีวิตข้างซ้ายของลี่เหมือนกัน
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ
พี่บอย พี่เชอรี่ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วนะ
เธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ